ย ส่วนข่าวนี้เป็นอีกหนึ่งงานที่เหล่าอากาเซ่ชาวไทยเขารอคอยกันนะฮะ กับคอนเสิร์ตของหนุ่มยองแจ GOT7 ล่าสุดเนี่ยเขาได้ประกาศเอเชียทัวร์คอนเสิร์ตเต็มรูปแบบแล้วกับงาน สองพันยี่สิบสี่ ยองแจเอเชียทัวร์ Inside Out Concert in Thailand โดยจะจัดขึ้น สอง รอบด้วยกันในวันเสาร์กับวันอาทิตย์ที่ สิบหก สิบเจ็ด มีนาคมนี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะฮะ ซึ่งบอกเลยว่างานนี้ยองแจจัดหนักจัดเต็มทั้ง สอง รอบ ขอเพลงปังขนเพลงปังๆ มาโชว์ร้องโชว์เต้นพร้อมด้วย production แสงสีเสียงสุดอลังการเลย บอกเลยว่าอากาเซ่ทั้งหลายเตรียมตีตั๋วไปหวีดกับหนุ่มยองแจกันได้เลยจ้า เขาจะเปิดขายบัตรนะครับในวันเสาร์ที่ สิบ กุมภาพันธ์นี้แล้ว ตั้งแต่เวลา สิบ โมงเช้าเป็นต้นไปเลยผ่านช่องทาง ดี เจ เบน ที เอช ดอท คอม นะครับ บอกเลยงานนี้ยองแจเขาเตรียมสิทธิพิเศษเพื่อเหล่าอากาเซ่ชาวไทยมาโดยเฉพาะเลยนะฮะ ก็ไปเจอกันได้คุณผู้ชมห้ามพลาดเลยทีเดียว